ขอถามเรื่องหนึ่งได้ข่าวว่าเบิ่งระเบียบมาสองเทื่อแล้วแม่นบ่
แมนครับ
ฤดูกาลนี้เขาอันคือได้ยินดราม่ามันมีดราม่าแล้วแฟน
มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ดราม่าว่า
คลับ แฟนคลับก็คอมเมนต์หรือพูดไปในทิศทางเดียวกันว่า
อ่อม
ไม่ใช่ว่าเพลงเต้ยอ่ะของระเบียบวาทะศิลป์
อ๋อเหรอ
น้อย
เนี่ยเขาเต้ยน้อยแล้วก็เป็นเพลงเต้ยที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปในทางโชว์อะไรอย่างนี้ไหมแต่ทีนี้
โอเค มานี่ มามา
แฟนคลับหมอลำอ่ะเขายังมีความคาดหวังในการที่เขาอยากจะไปฟ้อนหวานๆหน้าเวทีเข้าใจไหมอ่ะคุณคิดว่ายังไง
ถ้าเฮาเบิ่งหมอลำเป็นเนาะพี่น้องเฮาต้องเบิ่งเป็นแบบบริบทได้ว่าเพิ่นเอาอยากเอาให้ให้เขาให้เฮาเบิ่งอย่างของมือนั้น
อืม อืม
คือตอนเนี้ยระเบียบวาทศิลป์นะเพิ่งเปิดวง
ครับ
แล้วโชว์ของเขาเขาโชว์พระธาตุนางเพ็ญเขาก็อยากโชว์ชุดที่เป็นแบบช่วงโชว์คอนเสิร์ตของเขาอะออกมาให้คนดูเยอะๆเขายังแล้วเวลามาเล่นที่กรุงเทพที่เขาบอกออมที่ออมเพราะว่าหนึ่งพี่น้องเวลามันเล่นแค่สี่สามสี่ชั่วโมง
อืม แม่น
อืม
ต่างกับที่เรียนอยู่กรุงอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเป็น
อืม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 
ค่ะ
แปดเจ็ดแปดชั่วโมงแต่นี่คือเหลือสามชั่วโมงเพราะฉะนั้นเขาบอกเขาประกาศออกมาเลยว่ามารอบนี้ขออนุญาตให้ดูโชว์ก่อนนะครับคือแบบเวลามันหน่อย
อืม อืม อ๋อ อืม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 
เขาปะอ่าไอ้นั่นกับประกาศออกมาอยู่ว่ามารอบนี้ขออนุญาตให้ดูโชว์ก่อนนะครับคือ
เอามาแค่ช่วงโชว์อืมอืม
อืมอืมอืม
เขาอยากให้ดูโชว์แหมมือนี้แต่ที่ฝ่ายไปเบิ่งมาสองรอบ
อ๋อครับ อืม
ถามว่าถ้าเกิดในบริบทว่าอ่อมไหมบ่ได้รู้สึกอ่อมเพราะว่าตั้งใจอยากไปเบิ่งโชว์
อือฮึ อืมเพราะเขา
อ่า
โดยปกติไปเบิ่งหมอลำ
มาประกาศก่อนแล้วว่าอ่า
มันอยู่ที่ความตั้งใจของคนไปดูด้วยด้วย
อืม
อ่ามันมันแล้วแต่ว่าเขาอยากไปเบิ่งอย่างอย่างที่ผมบอกว่า
ด้วยเนาะ
ครับ
ถ้าเราอยากไปดูเต้ยคุณสิริรู้สึกคิดเลยว่ามันออมเพราะว่า
อือฮึ
อ่า
เขาอยากให้เขาขายโชว์นะคืนนั้น
อืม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 
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อืม
ใช่
เข้าใจเพราะว่าคืนนั้นเธอไปถือมือเขาขายโชว์แหมเขาอัดโชว์ไปให้เธอดูแ
อ๋อ อ๋ออ่าอ่าอ่า
อืม
ต่ถ้าเกิดว่าเธออยากแบบอยากเต้ยวันนั้นคือเธอก็คงคิดว่ามันออกต้องต้องคิดว่ามันออกอันนี้คนเม้นก็ไม่ผิดหมอลำก็ไม่ผิด
อืม อืม อือฮึ อืมแต่ทีนี้พ่อเอ๊ะ
ค่ะ
ล่าสุดพ่อเอ๊ะก็คือได้ไปเห็นอ่าที่คนที่มาโพสต์อ่าตั้งกระทู้โพสต์เนาะพ่อเอ๊ะก็เข้าไปคอมเมนต์อยู่นะว่าคือพ่อก็จะนำไปแก้ไขแล้วก็นำไปปรับปรุงต่อไปก็คือฝากเป็นกำลังใจให้ทางวงด้วย
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของผู้บริหารเพราะว่าหนึ่งว่าเอา
อืม
นิ่งใช่
เต้าหู้เจ้าของ
ครับ
ค่ะ
คือรับฟังแฟนคลับอันไหนดีเพิ่นก็เพิ่นก็ยอมรับเพิ่นก็ยินดีเพิ่นก็ยิ้มใส่
ครับ
อันไหนที่ตีเพิ่นก็น้อมรับมาปรับปรุง
อืม
อันนี้คืออันนี้อันนี้ก็เขาก็ดีนะเขาก็โอเค
ค่ะ
ครับ
แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าเพิ่นมารอบนี่มาเพิ่นเพิ่นเพิ่งเปิดวงในวันบ่บ่พออาทิตย์ไหมพี่น้องบ่พอสองอาทิตย์บ่พอ
ครับ อืมอืม
เพิ่นก็อยากให้เฮาเบิ่งโชว์ของเพิ่น
อืม
ค่ะ
ที่ผมไปเบิ่งผมก็อยากไปเบิ่งโชว์ดิเพราะว่าดูในไลฟ์สดคือโชว์อลังการอยากไปดูโชว์
ครับครับ
อ่า
อ่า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 
แล้ว
แต่ว่าตอนที่ไปเบิ่งที่กรุงเทพรอบเมื่อกี้นี่ที่มาใส่ชุดเป็นเป็นฉากเป็นตับเป็นเรียงหลายสายเลย ก็บ่ค่อยมีคือกันเพราะว่าอย่างที่บอกเลยเวลามันหน่อยแล้วเขาก็บอกเลยว่าอยากอยากให้เบิ่งโชว์ก่อนเด้อประมาณ
อืม อืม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  ครับอ่านั่นแหละอ่ะโอเคสนะเนาะอ่าอยู่ที่บริบทหรือว่าอยู่ที่งานที่เขาบอกว่าคือความตั้งใจของทางวงเขาอยาก
อยากจะให้โชว์อะไรวันนี้
อ่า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 
ก็เหมือนอย่างที่บ่าวโจ้ได้พูดเนาะว่าในเวลากับเอ่อเหมือนที่คุณบีทได้พูดว่าในเวลาไปแสดงกรุงเทพมันไม่เหมือนแสดงอยู่ที่ต่างจังหวัดระยะ
อือฮึ อืม แมนแมน
แมน
เวลามันน้อยแล้วการที่จะงัดโชว์ทุกโชว์ตอนเหมือนต่างจังหวัดหรือว่าวันเปิดวงมาเนี่ย
อืม มันก็มันก็ทำไม่ได้
มันก็ค่อนข้างที่จะทำไม่ได้มันลดอะไรไม่ได้
อืม
ต้อง
อืม
เออ
แต่เคยเห็นอยู่
อ่ะ
แล้วคือ
อืมหมอ
แล้วเขามาเล่นอ่ะบางทีอ่ะเขาเล่นตั้งแต่หกโมงเย็นอ่ะ
อ่า
ค่ะ
เคยไปเบิ่งหมอลำตอนหกโมงอยู่ตีห้าโมงแรกอยู่ตีมันกับบ่มีบ่มีผู้ใดไปเบิ่ง
อืม อืมอืมอืม
มันร้อน
แมนเขายังไม่เลิกงานด้วย
แล้วเขาจะเอาโชว์เขาที่แบบใหญ่ๆตามสคริปต์ที่เขาเล่นตั้งแต่ต้นต้นกลางคืนสมมติเราเล่นต่างจังหวัดอ่ะสี่ห้าทุ่มเขาโชว์แบบอลังการใช่ไหม
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามาเล่นที่กรุงเทพโชว์นี้จะเป็นโชว์แรกๆเขาจะเอาไปเอาโชว์แบบเลิศๆแบบนี้ไปไว้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นไหมล่ะเขาก็ต้องเอาไว้ช่วง
อืม
อืม
ห้าทุ่มเที่ยงเที่ยงคืน
เนาะ อ่ะ
อืม
ถูกไหมถ้าเกิดมาเล่นกรุงเทพเขาอยากคนเบิง
อืม
อ่ะ
อ่า
โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วจะอ่อมไม่อ่อมมันอยู่ที่นั่นแหละความตั้งใจของคนไปเบิงพร้อม
ค่ะ
ถูกต้อง
เออแมนอ่ะโอเค
ค่ะ
ถ้าเธอเปิดใจว่าเธออยากไปเบิงมันนี่ความโชว์แบบอลังการเธอก็ไปเบิง
อืม อ่ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะสำหรับวันนี้ก็คือขอบคุณคุณวิอานนท์นะ
มื่อนี้ของอีสานนครศรีอยู่เดี๋ยวซีรีส์อยู่ฟังเด้อ
ที่มารีวิว ได้เลยได้เลยรอรีวิวอีสานนครศรีคืนนี้อ่ะขอบคุณคุณวิอานนท์ด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับฝากติดตามคุณวิอานนท์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อ่ะจังไดสาวสีเอาว่าปีดคลิปกันนะเข้าวันนี้ก็คือว่าเขาอันนี้คือที่เราคุยกับเขาเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปฐมบันเทิงศิลป์ ทุกอย่างมันลงตัวไม่ว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงก็คือสมกับที่เขาเป็นอ่าได้รับฉายาหมอลำหมายเลขหนึ่งอ่า
อืมค่ะ
คือคือมันมันลงตัวหมดทุกอย่างโดยที่ไม่มีอะไรติเลยไม่มีที่ติแต่ทีนี้
อ่า ปีนี้เขาทำออกมาได้สมฉายามากๆนะคะ
อืม อือฮึ แล้วทีนี้ในเรื่องของทางมีอาจจะมีดราม่าเนาะเราเคยเห็นแล้วก็ผมก็ทำคลิปไปเมื่อวานเหมือนกันนะครับในเรื่องของระเบียบวาทะศิลป์อ่ะคุณบิ๊กก็บอกว่ามันอยู่ที่ หน้างานแล้วก็อยู่ที่ณตรงนั้นน่ะเขามาแสดงกรุงเทพแล้วระยะเวลาที่ทำการแสดงอ่ะมันสั้นกว่าต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นแล้วโชว์ที่เขาเตรียมมามันอาจจะโชว์ไม่หมดเพราะฉะนั้นทางระเบียบวาทะศิลป์ได้ประกาศก่อนแล้วว่าวันนี้ขอโชว์วัฒนธรรมก่อนเพราะมันเพิ่งเปิดเปิดฤดูกาลขอโชว์วัฒนธรรมขอโชว์ให้ดูก่อนยังไม่เต้ยหนักยังไม่ได้แบบว่าอัดเต้ยมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็มารอดูนะครับว่ามา
ค่ะ ค่ะ
on tour ครั้งหน้า
ค่ะ
ทางพ่อเอ๊ะแล้วก็ทางระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยจะปรับปรุงในเรื่องของสคริปต์ยังไงเปลี่ยนอ่าปรับเพลงอ่าเลือกเพลงมายังไงก็ต้องมารอดูกันอ่ะแต่เราเชื่อมือระเบียบวาทะศิลป์ว่า
สคริปต์มายังไง ปรับยังไงมาแสดงยังไงอ่ะ ค่ะ
ระเบียบวาทะศิลป์เขามีมาตรฐานที่ดีแล้วก็มีมาตรฐานที่สูงขึ้นทุกๆปีของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วตรงนั้นก็คือมันเพิ่งเปิดฤดูกาลมารอดูกันให้กำลังใจกันต่อไปดีกว่าครับอ่ะสำหรับมื้อนี้พี่น้องครับก็
ค่ะ ค่ะ
ขอลาพี่ลาน้องไปเนาะอ่ะฝากติดตามนะครับคุณบีทอานนท์ด้วยเนาะชื่อเพจบีทอานนท์นะครับอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ